สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำประตูที่เปิดเองโดยการโยนของเข้าไปนะครับ และใช้พื้นที่น้อยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ เราต้องมีบล็อกอะไรก็ได้บล็อกหนึ่งบล็อกเองนะครับ แค่หนึ่งบล็อก แล้วเราก็จะเอาอะไรก็ได้ที่มันเก็บของอะได้นะไอ้บล็อก ที่มันเก็บของได้วางแบบนี้วางแบบไหนก็ได้แต่ผมอยากวางแบบนี้นะ โอเคเมื่อวางแบบนี้เสร็จก็จะเสร็จแล้ว ผิด โอเค นะครับ redstone ค่ะ เราต้องใช้ torch redstone หนึ่งอัน ใส่เข้าไป เนี่ยใช้พื้นที่แค่นี้แล้วก็ปิดตรงนี้ไป อันนี้จะตกแต่งอะไรก็ได้นะครับนี่มันก็จะเปิด เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ อ๋อลืมไปว่าเราต้องทำแบบให้มันปิดนะครับพอเราใส่เข้าไปมันก็จะ จริงๆมันจะปิดแต่มันจะเปิดในตามระบบนะครับเนี่ยเราต้องวาง ประตูแบบเนี้ยเนี่ย ไว้แบบเนี้ยให้มันเป็นแบบเนี้ยแล้วพอไฟ redstone มันใช้งานอันนี้ก็จะ มันก็จะเปิดนะครับเปิดการใช้งานการแก้ไข แต่ที่ไหนโอ้ยแหลกจังเลย โอเคนะครับและคลิปนี้ผมก็จะมาบอกด้วยว่าผมจะทำคลิป วันไหนบ้างนะครับผมจะทำคลิปอันนี้ตกแต่ง ตามที่ต้องการเลยนะ โอเคแบต ลดเหลือน้อยนะครับ โอเค เมื่อเป็นแบบนี้นะครับ เราใส่น้ำไปมันจะเปิดใช่ไหมครับโอเคสร้างง่ายๆสร้างเสร็จแล้ว ผมจะบอกว่าผมนะ แล้วเราก็ต้องทำรูแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ย ตามอันนี้เลย ใส่เข้าไปใส่แบบนี้ก็ได้แต่ผมอยากดู คลิปจะได้นานๆให้เสียเวลาหน่อย สร้างง่ายๆนะครับง่ายๆแล้วก็เร็วด้วย โอเคแต่ประตูผมเน้นนะครับให้วางแบบนี้ แล้วพอไฟ redstone มันทำงาน มันก็จะปิดใช่ไหมครับ โอเค เฮ้ย ไม่ใช่สิ วางแบบไหนนะ ดู ถ้าใครดูไม่ทันก็กลับไปย้อนดูใหม่นะครับ โอเค ไฟ redstone ท็อต redstone มันทำงานใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ โอเค เราวางแบบนี้ มันก็จะเปิด แต่ถ้าเราวางแบบนี้ มันก็จะปิด แล้วเราก็ต้องใช้อีกข้างหนึ่ง โอเค แล้วถ้าเราใส่ของเข้าไป มันก็จะเปิดนะครับ โอเค ก็คือใส่อะไรเข้าไปก็ได้ แต่สำหรับคนที่อยากใช้แบบ เอ้ย ต้องใช้อันนี้เท่านั้น ไม่มีอันนี้ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เช่น คุณจะใช้ diamond เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ครับ หรือไม่ต้องเปลี่ยนแค่เว้นวรรค แต่หรือลบก็ได้ แต่ผมจะลบ 1 2 ทำมา4อันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ แต่ไอสูตรนี้นะครับ มันต้องใช้แบบสำหรับทำประตูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ผมทำแบบไม่ธรรมดานะครับ ผมทำแบบเนี้ย ถ้าคุณต้องการแบบทำธรรมดาแล้วก็ต้องแบบเด็ดขาดว่าต้องใส่อะไรมันก็วางแบบนี้เนี่ยครับ พอคุณใส่ไดมอนด์เข้าไป ช่างมันเถอะนะ ถ้าแบบผมมันทำแบบ เฉพาะของสิ่งนั้นเท่านั้นไม่ได้นะครับ โอเค ผมจะสอนวางประตูใหม่นะครับ สอนอีกครั้งหนึ่ง ให้เราวางแบบนี้ แบบนี้นะครับ มันก็จะปิดแล้วก็ใช้ด้านนี้นะครับ โอเค อย่างเช่นอันนี้ มันเปิดอยู่ใช่ไหมครับ ผมใส่ของเข้าไป ตกแต่งอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ โอเค ประตูมันก็จะปิดนะครับ โอเค ผมจะบอกว่า ผมอาจจะทำคลิปทุกครั้ง ทุกวันจันทร์กับศุกร์ แต่ถ้าว่างๆ แต่ช่วงปิดเทอมผมจะทำบ่อยหรือไม่ก็แทบจะไม่ทำนะครับ แต่ผมก็จะทำให้เยอะที่สุดนะครับ ผมปิดเทอมไม่ได้เรียนอะไรก็อยู่บ้านเล่นเกม นอนดูทีวีดูการ์ตูนดูหนังนะครับ